สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทุกคนค่ะ ในจากคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของความหมายของสถิตินะคะ แล้วก็ข้อมูลกันนะคะว่าสถิติศาสตร์เนี่ยค่ะคืออะไรนะคะ ก็เป็นวิชาแขนงหนึ่งนะคะ ที่ว่าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็นำไปใช้ในด้านต่างๆได้นะคะ ในคาบเรียนนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง ในเรื่องของ คำสำคัญนะคะ ในสถิติศาสตร์นะคะ ว่าคำที่เขา มักจะใช้แล้วก็ ทำการวิเคราะห์ในตัวสถิติเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เราไปดูกันได้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะ คำที่หนึ่งก็คือคำว่าประชากรค่ะ หมายถึงอะไร กลุ่มของหน่วยทั้งหมด ในเรื่องที่เราสนใจจะศึกษา หน่วยในที่นี้อาจเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ อย่างเงี้ยคือเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ก็คือมหกทั้งหมดเลยตั้งแต่ห้องหนึ่งจนถึงห้องที่สี่นะคะ เราจะเรียกว่าประชากรค่ะ คำที่สองนะคะ คือคำว่าตัวอย่างค่ะ หมายถึงกลุ่มย่อยของประชากรที่ถูกเลือกมาเป็นตัวแทนของประชากรโดยทั่วไปนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ตัวอย่างนะคะในการสรุปผลเกี่ยวกับลักษณะของประชากรที่สนใจค่ะ คำว่าประชากรกับกลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็คือ คนละความหมายกันนะคะคำว่าตัวอย่างเนี่ยค่ะจะเป็นสับเซตของประชากร ในเมื่อประชากรคือมหกทั้งหมด ถ้าตัวอย่างนะคะกลุ่มตัวอย่างก็หมายถึงว่าเราระบุห้องระบุชั้นไปเลยก็อย่างเช่นมหกทับหนึ่ง อันนี้ค่ะคือเรียกว่ากลุ่มตัวอย่างนะคะซึ่งเป็นกลุ่มย่อยของประชากร ตามที่ความหมายเขาเขาบอกไว้นะคะ สามค่ะคำว่าตัวแปรค่ะตัวแปรหมายถึงอะไรตัวแปรหมายถึงลักษณะบางประการของประชากรหรือตัวอย่างที่เราจะสนใจจะศึกษานะคะคำว่าตัวแปรนะคะในทางคณิตศาสตร์เนี่ยก็คือเป็นตัวที่เราไม่สามารถที่จะทราบค่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จะศึกษาเกี่ยวกับ ประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างที่เราจะสนใจ นะคะอันนี้คือเราเรียกว่าตัวแปร ตัวที่สี่ค่ะคือข้อมูลค่ะข้อมูลหมายถึงอะไรหมายถึงข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่สามารถใช้ในการสรุปผลในเรื่องที่สนใจจะศึกษานะคะอาจเป็นไปได้ทั้งตัวเลขหรือไม่ใช่ตัวเลขนะคะหรืออาจจะหมายถึงค่าของตัวแปรที่เราจะสนใจนี่คือข้อมูล นะคะเป็นข้อเท็จจริงที่เราทำการศึกษา นะคะ อย่างตัวอย่างค่ะ จากการศึกษาตัวอย่างของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะจำนวน ห้าสิบ คน เพื่อพิจารณาดัชนีมวลกายนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานในการประเมินสภาวะของร่างกายว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่นะคะ โดยสำรวจข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องปรากฏดังตารางนะคะ มีก็จะมีตารางมาให้นักเรียนนะคะ อันนี้คือจะเป็นจำนวนนักเรียน ห้าสิบ คนนะคะ ที่เราจะทำการประเมินสภาวะของร่างกายนะคะ ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่นะคะ อยากจะให้นักเรียนลองพิจารณาดูที่ข้อความนะคะ แล้วลองดูที่ข้อความซิว่าในข้อความนี้เขาให้นักเรียนหาอะไรนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะทำการระบุว่าประชากรคืออะไร ตัวอย่างคืออะไร ตัวแปรคืออะไร และข้อมูลของการสำรวจเนี้ยคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้เราเรียนรู้ในเรื่องของคำว่าประชากร ตัวอย่าง แล้วก็ตัวแปรไปแล้วนะคะ อันนี้เราลองมาวิเคราะห์ดูซิว่าในประโยคนี้ประชากร ตัวอย่าง แล้วก็ตัวแปรเนี่ยคืออะไรนะคะ สิ่งแรกเลยคือประชากรค่ะ ประชากรคือกลุ่มใหญ่ใช่ไหมคะ กลุ่มใหญ่ เพราะฉะนั้นเราหันกลับไปดูในตัวอย่างนะคะว่าคืออะไรนะคะ ประชากรนี่เลยค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ของโรงเรียนแห่งหนึ่งก็คือจำนวน ห้าสิบ คนนะคะ เพราะฉะนั้นประชากรกลุ่มใหญ่เลยนะคะ ก็คือนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย อันนี้คือประชากร ต่อไปกลุ่มตัวอย่างค่ะ กลุ่มตัวอย่าง อ่ะ เพราะฉะนั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ย ก็มีตั้งแต่ม สี่ จนถึงม หก ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มตัวอย่างเนี้ยน่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็นนักเรียนระดับชั้น มัธยมศึกษา ตอนปลายเช่นเดียวกันแต่ทำไมคะ ระบุจำนวนค่ะ คือทั้งหมดกี่คน ห้าสิบ คน นั่นคือกลุ่มตัวอย่าง นะคะ ต่อไปตัวแปรค่ะ ตัวแปร ตัวแปรคือสิ่งที่เราต้องการจะศึกษา ว่าเราจะศึกษาอะไรนะคะ เดี๋ยวเราหันกลับไปดูข้อมูลอีก ครั้งหนึ่งนะคะะ ตัวแปรในที่นี้ก็คืออะไรคะ ค่ะ ตัวแปรในที่นี้นะคะ คืออะไรนะคะ ตัวแปรคือสิ่งที่เราต้องการจะศึกษาใช่ไหมคะ ก็คือสิ่งที่เขามีตารางมาให้ค่ะ ก็คืออะไรคะ มีเพศ มีอายุ น้ำหนัก แล้วก็ส่วนสูงค่ะ ส่วนนี้เราเรียกว่าตัวแปรค่ะ เพศ อายุ น้ำหนัก แล้วก็ส่วนสูงค่ะ สุดท้ายค่ะคำถามบอกว่าข้อมูลของการสำรวจนี้คืออะไร ค่ะข้อมูลของ ในข้อความนี้นะคะก็คือ ค่า ของ ข้อมูล ของตัวแปรแต่ละตัวค่ะ นี่ก็คือวิธีการระบุว่าประชากรคืออะไร กลุ่มตัวอย่างคืออะไร ตัวแปรคืออะไร แล้วก็ข้อมูลของการสำรวจนี้คืออะไรนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับคำสำคัญใน สถิติศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นส่วนแรกนะคะที่เราจะใช้ในการศึกษากันนะคะ ถ้านักเรียนต้องการอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม นักเรียนสามารถดูได้จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ นะคะ รายวิชาเพิ่มเติมของม หก นะคะ เล่มสองนะคะ ของสสวท ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ มีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ